สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูจี๊ดนะครับ ครู Apichai kebwai นะครับ ครูผู้สอนวิชาพลศึกษาชั้นป .3 นะครับ ปีการศึกษา 2564 นะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ ที่จะมาพบกับครูจี๊ดนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เรื่องการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ สำหรับงาน EP ที่ 3 นะครับ นักเรียนคนใดยังไม่ได้ส่งครูจี๊ดนะครับ ก็ทบทวนงานแล้วก็ส่งครูจี๊ดนะครับ แล้วก็ทำใบงานส่งครูจี๊ดให้เรียบร้อยนะครับ มา EP นี้เราก็มาต่อในหน่วยที่ 4 นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูผังสาระการเรียนรู้นะครับ นักเรียนการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกก็คือวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวของร่างกายขณะอยู่กับที่ นะครับ 2. การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ 3. การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อมีอุปกรณ์ประกอบ และสุดท้ายนะครับ ประโยชน์ของการควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างถูกต้องนะครับ มาดูนะครับว่าเรื่องที่1นะครับ การควบคุมร่างกายให้เคลื่อนไหว ให้อยู่ในท่าทางที่ถูกต้องนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ คนเรานะครับมีการเคลื่อนไหว เช่น การนอนคลานนั่งยืนเดินวิ่งนะครับ กระโดด นับเป็นตั้งแต่ทารกนะครับ จนเจริญเติบโตเป็นเด็ก ผู้ใหญ่และวัยผู้สูงอายุ ซึ่งการเคลื่อนไหวของร่างกายเกิดจากการสั่งงานของสมอง ที่สั่งให้กล้ามเนื้อกระดูกส่วนต่างๆทำงานนะครับ มาดูนะครับ การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ นะครับ ว่าเป็นอย่างไร เป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายโดยที่ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ อย่างรูปแรกนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมก็ทำตามคุณครูที่คุณครูสอนนะครับ มาดูนะครับ การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายของส่วนต่างๆนะครับ ของร่างกายโดยที่ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ อย่างตัวอย่างรูปแรกนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมที่จะทำท่าทางพร้อมไปกับคุณครูจี๊ดพร้อมกับที่คุณครูจี๊ดสอนนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ท่าที่1นะครับ ก้มงอตัวด้านหน้า นะครับ ตามรูปเลยนะครับ ก้มตัวลงมานะครับ โดยใช้มือทั้งสองข้างแตะพื้นนะครับ ยืนตรงก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆก้ม ลงมาเอามือทั้งสองข้างนะครับ ปลายนิ้วมือทั้งสองข้าง แตะไปที่พื้นนะครับ โดยที่เข่าไม่งอนะครับ ตามภาพนะครับ นักเรียนลองฝึกทำนะครับ ในท่าที่1มาดูนะครับ ในท่าที่2นะครับ คือย่อยืด ก็คือยืนตรง ย่อเข่าลง จนรู้สึก ตึงที่น่อง แล้วยืดขาเขย่งปลายเท้าขึ้น จนรู้สึกว่าน่องตึงแล้วกลับสู่ท่ายืนนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับตามภาพ นักเรียนนะครับดูนะครับภาพที่1และภาพที่2นะครับ เขาเรียกว่าการยืดการย่อนะครับหรือว่าย่อยืดนะครับ ทำตามทีละภาพนะครับให้นักเรียนฝึก มาดูในท่าต่อไปนะครับยืนเขย่งและก็กางแขน เห็นไหมครับตามภาพยืนเขย่ง กางแขนเขย่งปลายเท้าขึ้น ถ่ายน้ำหนักตัวมาที่ปลายเท้าแล้วกลับสู่ท่ายืนตรง นักเรียนยืนกางแขนนะครับโดยที่กางเท้าเล็กน้อยนะครับไม่ต้องกางเท้าเยอะเสร็จแล้วเขย่งปลายเท้าขึ้นนะครับแขนก็ต้องกางอยู่นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายน้ำหนักตัว มาที่ปลายเท้า ถ้ารู้สึกว่าตึงน่องแล้วนักเรียนก็ ค่อยกลับสู่ท่ายืนตามปกตินะครับ มาดูท่าที่3นะครับก้มแตะ ยืนเหยียดตัว เห็นไหมครับจะคล้ายๆกับท่าแรกนะครับ ท่าแรกที่ครูที่ให้ทำเมื่อกี้ตามภาพนะครับยืนเท้าชิดกันนะครับ ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ ก้มตัว ใช้มือทั้งสองข้างแตะพื้น แล้วกลับสู่ท่ายืนตรง ครูที่จะให้เวลาเรียนลองฝึกปฏิบัตินะครับ ช้าๆนะครับ มาดูท่าที่5นะครับการยืนบิดตัวนะครับ ท่านี้น่าจะเป็นท่าง่ายๆนะครับนักเรียนเคยทำตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตื่นนอนมาตอนเช้า เรียนก็จะบิดตัวไปซ้ายทีไปขวาทีนะครับ มาดูท่านี้ทำยังไงนะครับท่ายืนตรงบิดตัวไปทางซ้าย บิดตัวกลับมาหน้าตรง บิดตัวไปทางขวา แล้วบิดตัวกลับหันหน้าตรงอีกครั้งนะครับ ดูภาพแรกนะครับเห็นไหมครับยืนตรงนะครับ ท่าที่2เอามือเท้าเอว นะครับแล้วก็บิดไปทางซ้าย ท่าที่3กลับมาท่าตรงเหมือนเดิมนะครับโดยที่มือเท้าเอวอยู่ ท่าที่4บิดตัวไปทางขวาและสุดท้ายกลับมาอยู่ในท่าตรงเหมือนเดิมนะครับ ครูจิ๊ดจะหยุดนะครับพักให้เวลานักเรียนลองฝึกทำนะครับในแต่ละท่านะครับ ง่ายๆงานวันนี้นะครับ ครูจิ๊ดมีแค่5ท่าให้นักเรียนฝึกปฏิบัตินะครับ สำหรับงานที่ต้องทำในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือ ฟังให้ดีนะครับนักเรียนฝึกปฏิบัติการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวของร่างกาย แล้วบันทึกผลการปฏิบัติลงในแบบบันทึก โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่อง ตามความเป็นจริงนะครับ นักเรียนประเมินผล การปฏิบัติเกณฑ์การประเมิน เสร็จแล้ว ทำอย่างเดียวไม่พอนะครับ นักเรียนจะต้องส่งรูปถ่าย หรือวิดีโอการปฏิบัติ ในการทำท่าเคลื่อนไหว แบบอยู่กับที่นะครับใน 5 ท่านี้ เพราะครูจี๊ดจะต้องใช้ในการประเมินนะครับ ให้กับนักเรียนนะครับ นักเรียนคนไหนพร้อมนะครับครูจี๊ดให้เวลา 1 สัปดาห์เต็มเลยในการทำช้อยในหน่วยการเรียนนี้นะครับ ฝึกแค่ 5 ท่านะครับ ครูจี๊ดอยากรู้ว่านักเรียนคนไหนบ้างนะครับทำได้ถูกต้องหรือทำไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับครูจี๊ดจะมาแก้ไขใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ นะครับครูจี๊ดก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ในเรื่องนี้การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนักเรียนทุกคน